ฉุดไม่อยู่ ซีรีส์ Kiseki ฤดูปาฏิหาริย์กระแสแรงขึ้น TOP สาม บน Viu ตอกย้ำความฮอตเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายสำหรับซีรีส์ Kiseki ฤดูปาฏิหาริย์ Chapter สอง ที่กระแสแรงร้อนเกินต้านแรงยิ่งกว่าอากาศเมืองไทยในตอนนี้ ผลงานจากบริษัท ก้าวหน้าโปรดักชั่นจำกัดของผู้จัดมากฝีมือ แกปเปอร์วรฤทธิ์นินกลม และผู้กำกับอย่าง ผ้าแพรคชาพรรูปช้าง นำแสดงโดยสี่หนุ่ม พีเอกภพตัดป้านจิรโชติโชติคำพร บีบอย นันทกรศรีเงินทาบและปลายฉัตรินโชติคำพร ที่เสิร์ฟความฟิน แบบไม่หยุดไม่หย่อน จนเรตติ้งพุ่งขึ้นทุกสัปดาห์ที่ออกอากาศ ล่าสุดทำเอาผู้จัดซีรีส์แห่งค่ายก้าวหน้าโปรดักชั่น แกปเปอร์วรฤทธิ์ถึงกับยิ้มแก้มแตกกันไปเลย เพราะผลงานซีรีส์ Kiseki ฤดูปาฏิหาริย์ Chapter สองจากโปรเจกต์ Viu Original ได้ขึ้นแท่นติดอันดับ TOP สาม บน Viu ชนิดที่เรียกว่าแฟนคลับต่างจ้องลุ้นชมความฟินของเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา และถ้าในตอนนี้จะไม่เอ่ยปากถึงสองหนุ่มที่ต้องบอกว่าขึ้นแท่นลูกหม้อของค่ายอย่าง ทีป้าน ที่ดูทรงแล้วปีนี้และปีหน้าบอสใหญ่แกปเปอร์น่าจะทุ่มสุดตัว สานต่อโปรเจกต์ให้ลงตามมาอีกเพียบ เพราะด้วยศักยภาพของสองหนุ่ม พีป้าน ต้องยอมรับถึงความสามารถครบโรสกันจริงๆ หลังจากนี้ก็รอทางค่ายอัปเดต ว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ กันอีกแต่ที่แน่ๆ ภาพยนตร์และซีรีส์เตรียมจอรอเปิดกล้องปลายปีนี้แน่นอนถ้าคุณไม่อยากตกกระแส อย่าลืมไปติดตามชมซีรีส์ Kiseki ฤดูปาฏิหาริย์ Chapter สอง ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาจากโปรเจกต์ Viu Original ได้ที่ Viu Viu เท่านั้นหรือคลิกเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วิว ดอท คอม.